ดูดวงชาวราศีเมษ งูเขียวร้อง ใครทำอะไรคุณ ใครมากลั่นแกล้งนะครับแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนา ชาวราศีเมษงูเขียวเขาไม่ยอมแน่ ระบบปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นในโชคชะตาเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมาย ตรงนี้จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชค ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษานกน้อยนำพาซึ่งข่าวดี ข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้จะเป็นไปได้ด้วยดี มีดปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว อัศวินขี่ม้าถือดาบประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เยี่ยนเตียน นกน้อยนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนามาสู่ตัวท่านแล้ว The Lover บังเกิดขึ้นในธุรกิจการงานการเงิน เพราะฉะนั้นท่านไปไหนก็จะมีแต่คนรักคนหลงคนอยากจะทำธุรกิจร่วมด้วยนะผมเพราะฉะนั้นให้ท่านอยู่ให้เป็นครับอยู่เงียบๆไม่ต้องตั้งปฏิฐานอะไรมากครับอยู่เงียบๆนะผมฟ้าผ่าลงมาเปี้ยงเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องราวร้ายๆเรื่องราวต่างๆให้ยูเทิร์นพลิกเปลี่ยนไปทำอีกอย่างหนึ่ง ครับถ้าท่านรู้สึกตกต่ำย่ำแย่รู้สึกอึดอัดรู้สึกครับผมต้องรีบปรับปรุงแก้ไขให้ท่านรีบมุ่งมั่นไปทางทิศตะวันออก ครับท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้มองการไกลถึงอนาคต ได้หลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็มดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งม้าพยองกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างก้าวโดด ซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าไม่มีสิทธิ์เลือกมากเท่าไหร่นักในดวงชะตานี้ ท่านควรที่จะต้องพยายามยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงนี้จะต้องมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง อย่าล้อเล่นกับชีวิต ปัญหาต่างๆนะครับผมเงินทองเป็นสิ่งของนอกกายก็จริงแต่ปัญหาต่างๆต้องแลกเงินนะเพื่อแลกด้วยคิว นะผมท่านต้องการอภิสิทธิ์พิเศษต้องการคิวนะเพื่อได้สิทธินั้นท่านก็ต้องเอาเงินเข้าแลก นะผมการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งเอเมอรัล นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นตกตำแหน่งเทมเเพอเรน ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างด้วยอำนาจด้วยจิตใจที่ห้าวหาญท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้มุ่งมั่นอย่างเอาจริงเอาจังดวงชะตานี้ตกตำแหน่งชิงไหวชิงพริบ การใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคตกตำแหน่งนะครับการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงชะตาจะเปิดพลิกเปลี่ยนแปรผันนะครับดวงชะตานี้ตกตำแหน่งการพลิกเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่งหนึ่งไม้เท้า นะครับหนึ่งไม้เท้าบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในระยะเวลาอันการใกล้นี้ขอทำนายว่าดวงชะตาของท่านจะดีขึ้นจะเฮงขึ้นจะปังขึ้นจะประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ดวงชะตาของคุณตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคนะผมเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องให้ด้วยสติปัญญาการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มใครบางคนคอยบอกกล่าวเล่าสิบคอยกระซิบข้างหูเพราะฉะนั้นระวังเข้าใจผิดให้ดีนะครับ นะผมอย่าเชื่ออย่าหูเบาอย่าเชื่อคนง่ายเด็ดขาด เพราะฉะนั้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค ปัญหาต่างๆระวังใครบางคนแอบมองท่านนะครับอยากให้ท่านลื่นหกล้ม อยากให้ท่านเจ็บปวดรวดร้าวอยากให้ท่านแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว ท่านจะพยายามทำตามกฎแบบแผนประเพณีแต่เขาไม่เล่นด้วยเขาจะเล่นนอกกฎท่านจะทำไหม ในเมื่อเล่นนอกกฎท่านก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ทำเป็นลื่นเริงสังสรรค์แล้วหลีกหนีไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกล การที่คุณถือดาบตั้งขึ้นบ่งบอกถึงว่าคุณจิตใจม้าพยองแล้วรู้สึกคึกเขิมในอำนาจบุญบารมีวาสนาแต่ปีศาจหมู่มารมันล้อมรอบตัวท่านอยู่ แล้วจะทำยังไงนับจะต้องต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตาจะเป็นที่หนึ่งไม่เป็นสองรองใครดวงชะตานี้วางแบบแผนประเพณีอย่าเจ็บซ้ำสอง นะผมเจ็บปวดรวดร้าวมาหลายรอบแล้วยังจำไม่ได้หรือยังไง ความเร่าร้อนร้อนแรงจะเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งครอบครัวนะผมใครบางคนต้องการเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวอาจจะมีใครบางคนเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ในครอบครัวของท่านก็ได้ ลูกหลานเหลนโหลนปู่ย่าตายายนะครับกลับชาติมาเกิดระวังให้ดีนะจ๊ะ นะผมการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มการประดิษฐ์ประดอยริเริ่มต้นอะไรใหม่ๆให้ท่านวางแบบแผนการมองการไกลถึงอนาคตปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสี กลั่นแกล้งในโชคชะตามีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว ครับผมดวงชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคเทพเทวดาฟ้าดินโดนบันดาลโดนจิตโดนใจแต่ชาลอตบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้ครับผมจะต้องมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าไม่มีสิทธิ์เลือกมากเท่าไหร่นะ ท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำอย่างมีความสุขถือดาบตั้งขึ้นปราบศัตรูหมู่มารให้เหี้ยมเตียน นะผมการที่ท่านแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงรายได้ของท่านจะสูงเป็นพิเศษ ด้วยบุญกุศลวาสนาเหรียญใหญ่มาเริ่มตกตำแหน่งในโชคชะตาปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคเพราะฉะนั้นถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม แต่ไฮประเพนบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสี โชคชะตาของท่านมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตามีแต่คนคิดไม่ดีนะผมพยายามปิดกั้นความร่ำรวยความเฮงความปังของท่านเพราะนั้นขนาดงูยังร้องนะครับผมใครมาทำอะไรคุณเนี่ยกลั่นแกล้งนะครับเรื่องราวต่างๆเยอะแยะมากมาย รับเดอะซันบังเกิดปักธงรอชะตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยนแปรผันในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวเพราะฉะนั้นตกตำแหน่งบุญแล้วครับท่านควรที่จะต้องพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะแข่งแย่งชิงดีครับด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองดวงชะตานี้จะรับทรัพย์โดยโชค ครับถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูหมอซันได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับท้ายคลิปนะครับหมอซันทำคลิปของชาวราศีเมษ นะครับเป็นคลิปพิเศษของชาวราศีเมษนะครับ รับฟังต่อกันยาวๆครับ
ในเดือนนี้ชาวราศีเมษจะได้รับพลังงานที่ผสมผสานกันระหว่างความมุ่งมั่น ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวและความอบอุ่น ทางอารมณ์ที่ช่วยให้คุณสามารถเดินหน้าสู่เป้าหมายได้อย่างมั่นคงถึงแม้บางช่วงบางเวลาจะแสนท้าทาย และอาจมีอุปสรรคโผล่มาให้คุณต้องแก้ไขแต่ด้วยความเป็นตัวของตัวเองบวกกับแรงสนับสนุนจากคนใกล้ตัวคุณจะสามารถต่อยอดความสำเร็จได้อย่างแน่นอนดวงชะตาในช่วงนี้แสดงให้เห็นถึง ความเปลี่ยนแปลง ทั้งทางด้านการงานการเงินการเรียนและโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับชาวเมษที่ทำธุรกิจ หรือลงทุนค้าขาย ที่จะมีอะไรใหม่ๆให้คุณได้ลองเสี่ยงโชค และใช้ความกล้าหาญภายในตัวให้คุ้มค่า 1. พื้นภาพรวมและสภาวะอารมณ์ ในเดือนนี้ชาวเมษจะมีพลังขับเคลื่อนที่ค่อนข้างเข้มแข็งลักษณะเด่นของราศีเมษคือ ความไม่ย่อท้อและความเป็นผู้นำ แต่ขณะเดียวกันก็ต้องระวังการแสดงออกทางอารมณ์ที่อาจจะกลายเป็นความใจร้อน หรือใจเร็วด่วนได้ง่าย หากมีความกดดันต่างๆถาโถมเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน หรือเรื่องส่วนตัวขอให้ลองฝึกการจัดการอารมณ์อย่างมีสติค่อยๆคิดและตัดสินใจอย่างรอบคอบ ถึงกระนั้นพลังงานโดยรวมในช่วงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีคุณอาจจะตื่นขึ้นมาด้วยความฮึกเหิม อยากทำอะไร ที่ไม่เคยทำหรือคึกคักที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ในเวลาเดียวกันก็มีโอกาสที่จะรู้สึกอ่อนไหวต่อสิ่งแวดล้อม หรือคนรอบข้างมากกว่าปกติตัวอย่างเช่น หากคุณทำโปรเจกต์กลุ่มคุณอาจมีแนวคิดริเริ่มโดดเด่นแต่ก็ต้องอาศัยการใส่ใจความรู้สึกผู้อื่นร่วมด้วยเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความขัดแย้งโดยใช่เหตุ 2. ด้านการงาน สภาพแวดล้อมการงานและความท้าทาย ในช่วงเดือนนี้คนราศีเมษมีแนมจะถูกคาดหวังจากหัวหน้าเพื่อนร่วมงานหรือเจ้าของกิจการที่คุณทำอยู่ให้เป็นผู้แบกรับความรับผิดชอบ หรือ คนสำคัญในการขับเคลื่อนงานสำคัญบางอย่าง ซึ่งอาจเป็นที่มาของความเครียดแต่ถ้าคุณยอมรับมาและก้าวไปข้างหน้าโอกาสที่จะพิสูจน์ศักยภาพของคุณก็จะเปิดกว้างตัวอย่างเช่นคุณอาจได้รับมอบหมาย ให้เป็นหัวหน้าโครงการใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน หรือได้รับเลือก ให้จัดการงานอีเวนต์ใหญ่ของบริษัท เคล็ดลับในการจัดการ 1. วางแผนล่วงหน้าจัดทำไทม์ไลน์งานอย่างละเอียดแบ่งหมวดหมู่ความรับผิดชอบให้ชัดเจน เพื่อให้สิ่งที่คุณรับมอบหมายไม่ไหลลื่นหายไปกลางทาง 2. สื่อสารอย่างสร้างสรรค์ ถ้าเกิดข้อขัดแย้งในทีมให้คุณเสนอแนวทางแก้ไขปัญหา โดยใช้คำพูดและท่าทีด้วยเหตุผลมากกว่าจะบ่นหรือโวยวาย 3. พักให้เพียงพอ เพราะคนราศีเมษอาจหักโหมกับงานได้ง่าย หากไม่พักผ่อน คุณจะเกิดความเครียดสะสมโดยไม่รู้ตัว ภาพรวมด้านการงานถือว่ามีความก้าวหน้าสังเกตได้ว่าคุณจะเป็นที่ยอมรับในทีมมากขึ้น เรื่อยๆเพียงแต่ควรระวังไม่ให้ความมั่นใจในตัวเองเกินขอบเขต จนกลายเป็นความดื้อรั้นที่ขัดขากันเอง 3. ด้านการเงิน ภาพรวมรายรับรายจ่าย ดวงการเงินของชาวราศีเมษในเดือนนี้ค่อนข้างมีสีสันพอสมควรนั่นหมายถึงมีความเคลื่อนไหวทางการเงินเยอะทั้งรายรับ และรายจ่ายอาจมีทั้งรายได้ก้อนใหม่ เข้ามาจากการรับจ็อบพิเศษ หรือจากธุรกิจที่คุณลงแรงไว้ก่อนหน้าแต่ก็มีแนวโน้มจะมีรายจ่ายฉุกเฉิน หรือความต้องการใช้เงินเพื่อพัฒนาตัวเองเช่นซื้อคอร์สเรียนซื้อตั๋วเครื่องบิน เพื่อเดินทางดูงาน หรืออุปกรณ์ใหม่ๆ ที่ช่วยให้คุณทำงานได้สะดวกขึ้นกว่าเดิม ตัวอย่างเหตุการณ์ที่เป็นไปได้ อยู่ๆมีคนมาติดต่อขอซื้อสินค้าหรือบริการของคุณในจำนวนมากหรือขอเหมาซื้อเพื่อใช้งานเป็นโครงการระยะยาวจนทำให้คุณได้รายได้ก้อนโตครั้งแรกในรอบหลายเดือน คุณอาจต้องเสียเงินกับค่าซ่อมรถค่าซ่อมบ้าน หรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพอย่างกระทันหัน แต่เป็นการลงทุนระยะยาวที่ช่วยให้ชีวิตคุณดีขึ้นในอนาคต คำแนะนำ 1. สำรองเงินฉุกเฉิน ไม่ควรนำเงินเก็บทั้งหมดไปลงทุน เพราะดวงเดือนนี้เป็นช่วงของความผันผวน ต้องมีเงินสำรองไว้เป็นหลักประเมินสถานการณ์ 2. มองหารายได้เสริม หากคุณมีความสามารถเฉพาะทางเช่นงานกราฟิกการเขียน การให้คำปรึกษาลองมองหาช่องทางเพิ่มรายได้เล็กๆน้อยๆ ช่วยเสริมกระแสเงินให้คล่องตัวและเลี่ยงการใช้จ่ายเกินตัว 3. วางแผนจัดการหนี้สิน ในกรณีที่คุณมีหนี้บัตรเครดิต หรือผ่อนบ้านผ่อนรถหาทางนำเงินก้อนบางส่วนไปโปะหรือรีไฟแนนซ์เพื่อลดดอกเบี้ยในระยะยาว 4. ด้านการเรียน สำหรับชาวเมษที่ยังอยู่ในวัยเรียน หรือกำลังศึกษาเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นหลักสูตร ระยะสั้นระยะยาว ในเดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่คุณมีแรงผลักดันในการพัฒนาตนเองสูง คุณจะเกิดความสนใจอยากศึกษาหาความรู้เฉพาะทางมากขึ้น ซึ่งถือเป็นโอกาสดีที่คุณจะได้เพิ่มพูนทักษะที่จำเป็น อย่างไรก็ตามต้องระวังว่าคนเมษมักมีแนวโน้มจุดติดเร็ว แต่ก็อาจหมดไฟได้ง่ายหากพบอุปสรรคหรือไม่มีแรงกระตุ้นจากสิ่งงอรอบตัวจึงควรสร้างกำหนดการเรียนด้วยตัวเองที่ชัดเจน หรือตั้งเป้าหมายระยะสั้นเป็นช่วงๆเช่นภายใน2 สัปดาห์แรก ต้องอ่านหนังสือได้กี่บททำงานวิจัยได้ถึงไหนตัวอย่างเช่น หากคุณกำลังทำธีสิสหรือโปรเจกต์จบให้แบ่งเนื้อหาเป็นส่วนๆเข้าใจง่ายนอกจากนี้การมีเพื่อนร่วมเรียนที่กระตือรือร้นจะช่วยให้คุณมีไฟในการมุ่งหน้าไปต่อได้ดีขึ้น การเรียนในช่วงนี้ถ้าคุณใช้วิธีโต้ตอบเช่นทำการบ้านแบบตั้งคำถามชวนเพื่อนหรืออาจารย์โต้แย้งประเด็นวิชาการในเชิงสร้างสรรค์จะยิ่งช่วยกระตุ้นศักยภาพของคุณให้สูงขึ้นไปอีกและอาจพบว่านี่เป็นช่วงเวลาที่ได้ค้นพบ ความชอบ หรือ ความเชี่ยวชาญ ด้านใหม่ๆ ที่ไม่เคยรู้ว่าตัวเองมี